โอ้โหตอนนี้เราก็ถึงคิด battle กันเลยทีเดียวนะไปที่เราจะว่า <coughs> ต่อสู้กับพวกเขากันนะครับกับการเล่นกากาของเรา เขาตีกันมาเราต้องลงไปแจมเราต้องลงไปแจม คิดจะอยู่บนนี้เราได้ อะไรเหรอ จะไปไหน ไม่อย่าเพิ่งไป No เอ้ย เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย ไปอีกหนึ่งลาย เอาละเดือดเดือด กระโดดลงไป นี่โดนไปหนึ่งดอก อีกดอกหนึ่ง ว้าว เกือบตาย ป้าแหลก โอ้ติดกันทั่วหน้า ขอปรับวิดีโอเป็นโอ้โห distance 16 ช้างความจริงสัก8ช้างก็พอนะ particle ดิเกิดก็พอแล้ว เดี๋ยวตายก็ ค่อยลื่นหน่อย ไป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 อู้เจอที่เซ็ตผมนี่วิ่งหนีเลย ติดฟงติดไฟเต็มไปหมดเลย โอ้โหสุดยอด สุดยอด และนี่คือการทำให้คนติดไฟ ทุกคนมาหาเราหน่อยมาเลย ตาย ไม่น่าเล่นเลย เอาละตอนนี้อัดไปแล้ว200กว่าเมก โอเค โอ้เมื่อกี้เผลอกดเข้า Facebook โอเค ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลจ้านายจ้าโอ้นายจ้าอย่าเพิ่งสิอ้าว ให้ตายสิเล่นความเร็วธรรมดาไม่ได้ PVP นานเลยนะเจ๊เนี่ยนายจ๋าอย่าเพิ่งเดิน นี่นายจ๋าตบนายจ๋าไปหนึ่งทีแล้วก็ไปนั่งตบชาวบ้านเขาอีกหนึ่งทีนี่นี่ นี่นี่ แกจะไปไหน มาตายซะดีๆจ้าโอ้รู้สึกเมา โหมันตีแรงพอๆกันเอ้ย อ๋อเล่นเล่นเข้าปะ อู้อู้อู้ เอากันมั่วแล้วตอนนี้ โดนไปหนึ่งดอกโดนไปหนึ่งดอกตบสองดอกสามดอกสี่ดอก สี่สิ บอกให้สี่ ฉันอุตส่าห์ช่วยแก เอาไว้ จะได้แล้ว มา <laughs> มา การ PVP ในน้ำนี่ข้าเก่งมากเลยนะรู้ไหมจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ โดนตุ๋ยกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้การ PVP กันใหญ่ยิ่งหรือยิ่งใหญ่ ก็ใหญ่ยิ่งก็ถูกแล้ว ตอน นี้เราก็เข้าไปมัวกับชาวบ้านเขาก่อน ตาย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  ตายแล้ว ไป